สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับพี่ปืนนะครับ Big Gun Funny นะฮะวันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาทำบุญกันอีกแล้วนะฮะเราก็ทำบุญมันก็สบายใจอยู่แล้วนะฮะแล้วเราทำบุญเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ต้องทำทานด้วยสำหรับการทำทานของผมวันนี้นะฮะก็คือการปล่อยปลานั่นเองนะครับสำหรับอานิสงส์ของการปล่อยปลานะครับวันนี้ผมจะมาให้ความรู้เพื่อนๆนะครับเขาบอกว่าการปล่อยปลาหรือสัตว์น้ำเนี่ยเราได้อานิสงส์อะไรบ้างก็คือ 1เราปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะฮะอายุยืนยาวแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าเราเป็นผู้ให้ชีวิตเขานะครับแล้วก็เขาบอกว่าตราบใดที่เรายังไม่สิ้นอายุไขเนี่ยเวรกรรมต่างๆเนี่ยมันก็จะตัดรอนออกไปนะฮะแล้วก็ปลาที่ถูกคุมขังนะครับหรือเขาที่ต้องรอความตายเนี่ยถ้าเรามาให้ชีวิตใหม่กับเขานะฮะเราปล่อยเขาไปที่ที่เขารู้สึกแบบสบายอยู่ในธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาก็ต้องปลาบปลื้มสำหรับเราที่เป็นผู้ให้ชีวิตกับเขาเราก็ย่อมปลาบปลื้มไม่แพ้กันแน่นอนนะครับเพื่อนๆ แล้วการปล่อยปลาหรือสัตว์น้ำเนี่ยมันยังทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่า เสริม บารมีของเรานะฮะให้มันแบบ รู้สึกแบบมีบริวารมากมายนะครับ ปลาหรือสัตว์น้ำที่เพื่อนๆปล่อยไปเนี่ยนะฮะยิ่งไปแพร่พันธุ์ในธรรมชาติมากขนาดไหนก็เหมือนกับเงินทองของเราเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มพูนไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอานิสงส์ของการปล่อยปลาหรือสัตว์น้ำเนี่ยโอ้โหดีมากๆนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเจาะลึกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความหมายในของการปล่อยปลาชนิดต่างๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยสำหรับเพื่อนๆที่พร้อมกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะครับ
ปล่อยปลาไหล จะเน้นในเรื่องของการเงินการงานการเรียนจะราบรื่นนะครับแต่อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยปล่อยให้เขาอยู่ตามโคลนตมนะครับหรือว่าน้ำซึ่งมันไหลไม่แรงนะฮะอย่าไปปล่อยลงแม่น้ำที่มันขนาดใหญ่นะฮะไหลแรงเพราะว่าเขาจะอยู่ไม่ได้แล้วก็จะตายในที่สุดมันจะได้บาปมากกว่าได้บุญนะครับเพื่อนๆปล่อยปลาหมอ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นหมอนะฮะเราก็จึงมีความเชื่อกันว่าการปล่อยปลาหมอเนี่ยเพื่อให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับเพื่อนๆการปล่อยปลาดุกมีความเชื่อว่าศัตรูคู่แข่งของเราจะแพ้พ่ายจะทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายต่างๆนะครับเพื่อนๆการปล่อยปลานิลมีความเชื่อว่าทรัพย์สินจะเพิ่มพูนมากขึ้นมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ การปล่อยปลาทับทิมมีความเชื่อว่าจะทำอะไรก็ราบรื่นประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจเอาไว้อย่างง่ายดายเลยครับ การปล่อยปลาบูมีความหมายว่าทดแทนผู้มีพระคุณจะส่งผลให้มีความเจริญในทุกๆด้านนะครับเพื่อนๆการปล่อยหอยขมนะครับมีความเชื่อว่าเราจะทิ้งความขื่นขมความเจ็บปวด รักคุดต่างๆนะฮะจะทำให้พวกเราเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่เราจะได้ปลดปล่อยความทุกข์ไปแล้วจะทำให้ชีวิตของเราร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขมากยิ่งขึ้นไปครับผม การปล่อยเต่า มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการต่อชะตาอายุมั่นขวัญยืนนะครับจะทำให้ภัยคุกคามต่างๆเนี่ยหดหายไปนะครับจะทำให้สุขภาพของเราเนี่ยแข็งแรงอายุยืนยาวปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับผม การปล่อยปลาจระเม็ดนะครับมีความเชื่อว่าเราจะเก็บเงินได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะหรือเรียกเก็บเงินจากลูกค้าก็จะได้ตรงเวลานะครับไม่มีการผัดผ่อนให้เสียเวลาพูดง่ายๆคือ เก็บทุกเม็ดนั่นเองนะครับเพื่อนๆอย่างนี้เราชื่นชอบแน่นอนเลย การปล่อยกบ สำหรับอานิสงส์ของการปล่อยเนี่ยเพื่ออุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะฮะสำหรับการปล่อยกบเนี่ยควรเลือกเป็นพื้นดินนะฮะหรือกอไม้น้ำนะฮะกอหญ้าให้เขาเกาะได้ไม่ควรปล่อยลงในแม่น้ำขนาดใหญ่เพราะเขาอาจจะว่ายน้ำจนเหนื่อยตายก็ได้นะครับเพื่อนๆมันจะเป็นบาปมากกว่าได้บุญด้วย การปล่อยปลาสวาย มีความเชื่อว่าอานิสงส์ของการปล่อยเนี่ยเพื่อให้เงินทองคล่องตัวธุรกิจหมุนเงินได้คล่องไม่ติดขัดนะครับสำหรับปลาสวายเนี่ยเพื่อนๆสามารถปล่อยลงในแม่น้ำขนาดใหญ่ได้เลยนะครับเพราะเขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายเลย การปล่อยปลาตะเพียน สำหรับอานิสงส์ของการปล่อยมีความเชื่อว่า จะทำให้เตือนจิตเตือนใจของเราให้เราขยันหมั่นเพียรหาเงินเลี้ยงครอบครัวนะครับจะทำให้เราเนี่ยชีวิตไม่ลำบากนะครับแล้วก็กระตือรือร้นในการขวนขวายหาเงินให้กับครอบครัวอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับ อานิสงส์ของการปล่อยปลาบึกก็เพื่อเสริมพลังเสริมฐานะ เสริมความน่าเกรงขามนะครับหรือใครที่ลุ้นจะเลื่อนตำแหน่งต่างๆก็แนะนำให้ปล่อยปลาบึกกันได้เลยรับรองเพื่อนๆประสบความสำเร็จได้ดั่งใจแน่นอนนะครับ คาถาปล่อยสัตว์น้ำนะครับให้เพื่อนๆทุกคนตั้งนะโม3จบแล้วกล่าวว่า คัจเชวะโหตะวังตะละมานะรูโปมะตังอมิตาปุนะอัคคะเหสุงทุกโขหิลุตโทหิปุมาสมาคะโมอัสสะสนังโพชะปุตตานังคัจฉะ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ น่าจะสบายใจกันทุกคนแล้วแหละนะครับ วันนี้มาทำบุญทำทานปล่อยสัตว์น้ำกันด้วยนะครับ รับรองว่าได้อานิสงส์อย่างที่ผมได้บรรยายไปในคลิปเบื้องต้นอยู่แล้วนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ